สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MEEET Social Game กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเฉยๆนะครับ ก็หลังจากอัปเดตใหญ่เมื่อวาน วันนี้ก็มานั่งเล่นเรื่อยๆแล้วกันครับ เดี๋ยวขอเบาเสียงเกมนิดนึงนะครับ โอเค ช่วงนี้เล่นแบบจบไวมากเลยครับ เพราะว่ามันได้ double นะครับ เวลาเล่นน่ะ คือได้เงินน่ะ double ด้วย แล้วก็เสียสายฟ้าเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย เนี่ย double ไปด้วย เมื่อกี้ก่อนที่จะลดลงเหลือ ศูนย์จุดสาม เนี่ยนะครับ คือเมื่อกี้ อ่า ห้าทุ่มนะครับ ก็ reset วันใหม่นะครับ ตรงนี้เพิ่มมาของผมเพิ่มมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ด พอ ศูนย์จุดเจ็ด ปุ๊บ ก็จบภารกิจได้ เอ็ม เอส ที ปุ๊บ มัน double ให้เลยนะครับ แล้วก็สายฟ้าก็ลดลงด้วย ปกติจะลดลงครั้งละ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมครับ คราวนี้ลดลงครั้งละ ศูนย์จุดสี่ เลยนะครับ แต่ว่ามันแล้วแต่ครั้งนะ บาง เอ่อ บางครั้งก็ลดลง ศูนย์จุดสอง บางครั้งก็ลดลง ศูนย์จุดสี่ นะครับ แต่ว่าพูดถึงโอกาส โอกาสที่ลดลง ศูนย์จุดสี่ เนี่ยนะครับ หรือพูดง่ายๆคือได้ double เนี่ย ก็มีโอกาสเยอะขึ้นนะครับ มันเป็นช่วงของ เอ่อ เป็นช่วงของอาจจะเรียกว่าโปรโมชั่นของช่วงนี้ก็ได้นะครับ นะมีประกาศอะไรไหมเอ่ย มีแต่ที่อัปเดตให้ฟังเมื่อวานเนาะ อัปเดตตัวนี้นะครับที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่า เอ่อ มัน มัน double อ่ะ มันคูณสองเนี่ย เอ่อ ลองมาเช็คใน Dis- เอ่อ ใน Discord ได้นะครับ มีบอกอยู่นะ โอเค อ่ะ กลับมาอยู่กันในเกมของเราดีกว่า ตอนนี้เลเวล สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด มาหลายวันแล้วนะ คือขึ้นช้ามากเลยอะ <laughs> คนอื่นเขาไปไหนถึงไหนละ ผมยังอยู่ สามสิบเอ็ด อยู่เลยอะ คือแบบ อืม อ้าว โกดังเต็มอีก เนี่ยจะอัปเกรดได้อยู่แล้วนะครับ ขาดไม้อีกแค่หนึ่งเองอะ เสียดายมากเลยนะครับ ตะปูเนี่ยเยอะมากเลยนะ นี่ตะปูมีแอบขายไปบ้างแล้วนะ นะครับ มันเยอะเกินนะครับ ไม่งั้นมันล้นน่ะ ขาดไม้หนึ่งไม้หายากมากเลยอะ โอเค อืม ใช้อันไหนดี เอกทาร์ละกันครับ เพราะเหมือน เมื่อกี้มีคนขอใน Family นะครับ ขอดูก่อน Potato Bread เมื่อกี้มีคนขอ Egg Tart อ่า โอเค โอ้ ลืมเก็บครับ ผลิตแล้วลืมเก็บ อ่า โอเค ปึ๊บ ไปช่วยก่อน ไปช่วยคนเมื่อกี้ก่อน นะครับ คนใน Family เราเนี่ยแหละ เอา อ๋อ ช่วยได้ครับ โอเค เมื่อกี้มีคนช่วยไปแล้วนะครับ เอ๊ะ ส่งภารกิจไปหลายอันแล้วเนี่ย ยังไม่จบเลย Tomato bread เอ้ย โกดังเต็มอีกแล้ว เลมอน แคนเบอรี่ครับ แครอทเยอะมากเลย แครอทเอาให้วัวกินนะครับ อ่ะ เดี๋ยววัวจะ จะเสร็จแล้วอีกนาทีเดียวนะครับ หมู อ่ะ เก็บก่อน อ่ะ ทำไมมาตรงนี้เต็มทุกทีเลย <laughs> เดี๋ยวขายอะไรดี ขายอิฐไปก่อนละกันครับ อิฐยังไม่ได้ใช้ครับ ขายไปก่อนอิฐแดงครับ เซลไป ครึ่งหนึ่ง สีก็ครึ่งหนึ่ง แต่ไม้อย่าขายนะครับ ไม้นี่แบบหายากมากเลยนะ โอ้ ต้องบอกว่าเป็น rare item เลย โอเค ลงมาหน่อยนึงแล้วครับ ไปเก็บ ไปเก็บเบคอนก่อน โอเค แล้วก็ปิดเข้าไป ไข่ไก่ครับ เก็บ เวลาเก็บนะครับ เก็บรูดได้เลยนะ ไม่ต้องมาจิ้มจิ้มจิ้มทีละอันนะครับ แรกๆผมก็เล่นแบบจิ้ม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 นะ มันมีตอนไหนไม่รู้ว่ามันเผลอรูดไปปุ๊บ เอ้า มัน มัน มันรูดได้นี่หว่า อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ โอเค ค้นพบแล้วว่ามันรูดได้ เผลอจิ้มอยู่ตั้งนาน อ่า โอเค ได้แล้วครับ นมได้แล้วนะ รูดทีเดียวเลยครับ ปลื้ด มันอาจจะไม่มองไม่เห็นนะ แต่จริงๆคือผมรูดจากซ้ายไปขวาเลยนะ ทีเดียวเลย โอเค เอาละ เงินในเกมเหลือ หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ถามว่าเก็บไว้ทำอะไร ตอนนี้ก็มันไม่ต้องอัพอะไรแล้วมั้ง มันต้องรอเลเวลอย่างเดียวมั้ง ฝั่งนี้อัพหมดแล้วนะ เดี๋ยวนะ มี มีร้านไหนให้เปิดเพิ่มอีกไหม ไม่มีนะ ตรงนี้ไม่มีนะ ไล่มาดูนะ ตรงนี้ไม่มีหมดละ เต็มหมดละ นะครับ ไม่มีละ ตรงเนี้ย มีไหม ก็จะกระโดดข้ามไปฝั่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ไม่มีร้านแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรวะ เปิดเป็น ออชาร์ดเหรอ เอ๊ะ สองหมื่น โอเค เดี๋ยวรอตังสองหมื่นก่อนนะ เดี๋ยวจะลองเปิดดูไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน แต่ร้านมัน มันเปิดหมดแล้วอะ อันนี้ coming soon คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ร้านมันเปิดหมดแล้วนะ มีตรงไหนอีกไหม ไม่มีนะ นะ ก็ไล่ดู หมดแล้วอะ ไม่มีแล้วนะ ก็เหลือแค่เปิดเมื่อกี้แหละ ออชาร์ด โอเค ถ้าอย่างนี้ไม่แน่นะ อันนี้เดาเองนะครับว่าอาจจะต้องมีอัปเดตร้านเพิ่มหรือเปล่าในอนาคตข้างหน้า เพราะว่าตอนนี้อย่างอันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็ปาไปเลเวล สี่สิบเอ็ด ไปแล้วนะครับ เลเวล สี่สิบเอ็ด ไปแล้วอะ ไม่รู้เขาเล่นอะไรกัน อยากเข้าไปดูเหมือนกันนะโอเค ใครชอบดูตัว เอ ไอ มันเดินบ้าง มันน่ารักดีนะ มันเดินไปมาเนี่ย มันก็ดูแบบว่าทำให้เมืองเราดูมีชีวิตชีวานะ บางครั้งก็มานั่งดูแต่ละร้านแต่ละร้าน เอ๊ะ แม่ค้ามันทำอะไรบ้าง แล้วก็คนซื้อมันเดิน ยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะ มันเคลื่อนไหวยังไงอยาก อยากดูอะไรเงี้ยนะครับ อ๋อ อีกอันนึงที่ผมยังเปิดไม่หมดนะ ผมยังเปิดตัวนี้ไม่หมดเลย Businessman น่ะ เหลือ Aston น่ะ นะครับ มันใช้เงิน สามหมื่น เพราะว่าตอนนั้นเก็บเงินไปเปิดร้าน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเปิดร้านบิสกิตนี่แหละนะครับ รู้สึกจะใช้เงินเยอะมากเลยอะ น่าจะหลาย มันจะ หกหมื่น หรือเปล่าจำไม่ได้นะ แต่เยอะมากเลยครับ กว่าจะเก็บได้ มีใครสังเกตอะไรไหมครับว่าในหน้านี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป จริงๆไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็ ก็ทำให้เห็นว่ามีอะไรเปลี่ยนนะครับ ขวามือบนครับ สีของเหรียญครับ สีของเหรียญ เอ็ม เอ็ม ที ครับ จากเดิมเป็นสีอะไรนะ เป็นสีทองใช่ไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสีแดงละนะครับ ถามว่าเปลี่ยนทำไม ไม่รู้ครับ เปลี่ยนทำไม เพราะตอนแรกมันก็เหมือนเรียงกันอยู่แล้วนะ ว่าเออเหรียญ เอ็ม เอ็ม ที เนี่ยเป็นเหรียญทอง เหรียญ เอ็ม เอส ที อ่า ลองลงมาหน่อยใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนเป็นเหรียญ อ่า สี สีเงินนะครับ แล้วก็เหรียญในเกมอาจจะมีความสำคัญน้อยหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นสีทองแดงไปนะครับ แต่ตอนนี้กลับกันว่าเอา เอ็ม เอ็ม ที มาเป็นสีแดง ก็กลายว่ามีสีแดงสองอัน ไม่รู้เปลี่ยนทำไมเหมือนกันนะครับ เขาบอกมีอันเนี้ย อ๋อ นี่ไง ออชาร์ด คืออันนี้ครับ คือตัวนี้ เนี่ยครับ คืออันนี้ครับ เป็นสวนเหรอ อ๋อ โอเค โอเค เป็น Happy Orchard เป็นถัดไป เลเวล สี่สิบหก เป็น Sunshine Orchard แล้วก็ เลเวล ห้าสิบหก เป็น Sweet Orchard เออ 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 สวยดีครับ เมืองสวยดีครับ คือถ้ามีอะไรเพิ่มขึ้นมานอกจากร้านพวกนี้มันก็ ก็ดูแบบสวยขึ้นมา อันนี้ก็สร้างหมดแล้วเนาะ Factory มีอะไรอีกไหมอะ Factory อะ หมดแล้วครับ Factory มันหมดแล้วอะ ตอนนี้มันเหมือนเล่นกันจะจบหมดแล้วอะไรเงี้ย ร้านมันเปิดหมดแล้วอะครับ ก็ต้องรอมั้งครับ รออัปเดตใหม่ครับ ตอนนี้กลายว่าแผนที่เล็กไปเลยครับ อืม เบคอน toast เบคอน toast ใช้เยอะเหมือนกันนะ เห็นมีคนขอเยอะเหมือนกัน ไม่รู้ปกติเพื่อนๆขาดแคลนอะไรกันมากที่สุดครับ ผมผมนี่จะเป็นเรื่องของนมนะ นมนี่ไม่ค่อยพอเลย ขนาดเปิดฟาร์มวัวเพิ่มแล้วนะ ขยายมาแล้วนะ ก็ยังไม่ค่อยพออีกนะ เพราะว่ามันใช้เยอะจริงๆอะนะครับ ครีมก็ใช้เยอะนะครับ เอ่อ ชีสก็ใช้เยอะ ชีสเนี่ยมันเอาไปทำ มันเอาไปทำอาหารต่อได้อีกไง มันเอาไปทำตัวนี้ครับ สตรอเบอรี่ไอศครีมนะครับ แล้วก็ เอ่อ butter ก็ใช้เยอะ คนก็ขอเยอะมากเหมือนกันนะครับ รวมถึงโยเกิร์ตด้วย เพราะว่าโยเกิร์ตเอาไปทำตัวนี้ครับ frozen yogurt นะครับ ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ คน คนก็ขอเยอะ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ย ตัว frozen yogurt เนี่ยมันเปลืองมากเลยนะครับ ดูดิครับ มันใช้นมเท่าไหร่ครับ ดูก่อนนะ มันใช้นมเนี่ยหก แล้วมันใช้โยเกิร์ตหนึ่งใช่ไหมครับ อ่ะ และโยเกิร์ตล่ะใช้นมเท่าไหร่ กลับมาดูครับ โยเกิร์ตใช้นมแปดนะครับ เพราะนั้นเนี่ย กว่าจะผลิตโยเกิร์ตได้เนี่ยนะครับ เอาแปดบวกหกเป็นสิบสี่ครับ ทั้งหมดโยเกิร์ตหนึ่งอันเนี่ยนะครับ ใช้นมทั้งหมดสิบสี่ขวดครับ โอ้โห ใช้เยอะมาก เปลืองมากเลย มันเปลืองจริงนะ ถึงบอกว่า ไอ้ที่ขาดแคลนเยอะๆจริงๆเนี่ยก็คือพวกนมนะครับ แล้วก็เวลาผมไปขโมยก็จะขโมยแต่นมอย่างเดียวเลย ไม่ค่อยขโมยอย่างอื่นเลย เน้นแต่นม มีอะไรอีกไหมครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรทำก็ผลิตของเล่นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วยเพื่อนอีกสักหน่อยนะครับ ถ้าเล่นเร็วไปขออภัยนะครับ เอาเอกถาดอีก น้ำตาลก็ใช้เยอะนะ น้ำตาลนะ ช่วยเพื่อนอีกสักหน่อยละกัน โอ้โห ไม่ค่อยมีคนขอเลย อืม สตรอเบอรี่ห้า อืม ช่วยก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ <laughs> ยังไม่ได้ครับ นี่ส่งไปหลายอันแล้วเนี่ย ทำไมยังไม่ได้ อืม มาส่ง order board ดีกว่า มีอะไรส่งได้มั้ง มันก็ส่งได้อะแต่ อืม ส่งแล้วมันจะไม่มีของใช้สิ โอ้ คุกกี้สาม ส่งก็หมดพอดีครับ เอ๊ะ บ้านนี้เข้าหรือยังไม่รู้ จำไม่ได้ครับ ไม่ค่อยจำเลยครับ อ๋อ เอามาใน ใน ในช่องเฟรนด์กันบ้างครับ อืม ช่วยใครอะ คนนี้เข้าไปยังไม่รู้อะ ยัง โอเค ลองขโมยนมอีกอันนึงก็ได้ ขโมยนมหนึ่งขวดนะครับ มันใช้พลังงานเจ็ดเลยนะ ขโมยไป อืม เห็นไหม มีแต่คนขออะไรที่มันใช้นมทั้งนั้นเลย คนนี้เข้ายังเข้า เข้าอยู่ บอกเราไม่ค่อยได้จำครับ เข้าบ้านใครบ้างก็ไม่รู้ หาก่อน หาก่อน อ่า เริ่มจำได้ละ คนนี้เข้าแล้ว นี่ คนนี้เข้ายัง เออ โฟรเซนโยเกิร์ต ไม่อยากช่วยเลย มันเปลืองอะ นมตั้งสิบสี่ขวด เปลี่ยน เอ๊ะ ทำไมชื่อมันไม่ขึ้น แปลกๆ นี่ทำไมพวกนี้ชื่อไม่ขึ้นเลย โอ้โห ช่วยใครแล้วเนี่ย อ่ะ อีกคนนึงแล้วกัน คนนี้ ไม่ได้อีก ช่วยใน Family ถ้าไม่มีก็ รอพรุ่งนี้แล้วกัน butter ด้วย egg tart egg tart เพิ่งจะผลิตไป เพิ่งจะส่งไปเมื่อกี้ ไม่พอครับ butter สอง พอไหมเอ่ย ดูก่อน butter มีอยู่หนึ่ง egg tart มีอยู่สอง โอเคครับ งั้น รอมันผลิตก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยส่งพรุ่งนี้แล้วกัน มีอะไรให้ผลิตรออีกไหมอ่ะ คุกกี้ ไม่พอ น้ำตาลไม่พอ อ่า เอา bread แล้วกันครับ เก็บไข่ไก่ได้ครับ อ่ะ ส่ง ส่งไม่ได้ด้วย ข้าวหมด เก็บอ้อยก่อน เกมนี้เป็นเกมภาษาอังกฤษก็ได้ฝึกฝนภาษาอังกฤษไปด้วยเนาะ อย่างอันเนี้ยครับ เวลาปลูกตัวข้าวอะครับ เออ มันใช้คำว่า wheat ใช่ไหมครับ ถ้าอ่านไม่ผิด ถ้าอ่านไม่ผิดจริงๆนะครับ ก็อ่านว่า wheat ใช่ไหม ก็ มันแปลว่าข้าวสาลีหรือเปล่า นะครับ มันก็ได้ ได้ ได้ศัพท์เพิ่มอีกนะครับ กลาย กลายเป็นว่าได้ศัพท์พวกผลไม้ ผักผลไม้เยอะเลย บราวนี่เค้ก มัฟฟิน ข้าวไม่พอครับ จริงข้าวมันผลิตแป๊บเดียวครับ แต่ว่ามันใช้เยอะมากเลย อะไรก็ใช้ข้าว ไก่มันก็กินข้าวครับ ผลิตขนมปังก็ต้องใช้ข้าว แล้วขนมปังใช้เยอะมากเลยอะ แล้วยังจะมีแบบอย่างอื่นที่ใช้ข้าวอีกนะ เนี่ยอย่างอันเนี้ย granola oatmeal นะครับ อันนี้ก็ใช้ข้าวเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอสองต้นนี้ปลูกเสร็จก่อน เนี่ยมันอ่านว่า wheat ใช่ไหม อันนี้เป็นแบบ ถ้าแปลไม่ผิดก็คือข้าวสาลี ถ้าแปลผิดขออภัยด้วยนะครับ โอเค ผลิตต่อแล้วกัน เลี้ยงไก่ก่อน พอแล้วครับ แค่นี้แหละ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ก็มาเล่นให้ดูเฉยๆครับ เนาะ โอเคครับ งั้นลาไปก่อนครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ